รู้หรือไม่ว่า วันนี้ในอดีต 22 ตุลาคม คศ 1962 โลกทั้งใบอยู่บนเส้นด้ายของหายนะนิวเคลียร์ ย้อนกลับไปในค่ำคืนนั้น ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีแห่งสหรัฐอเมริกา ออกแถลงการณ์ผ่านโทรทัศน์ทั่วประเทศ เขาเปิดเผยข้อมูลลับสุดยอด จากเครื่องบินสอดแนมว่า สหภาพโซเวียตกำลังติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ในคิวบา ห่างจากชายฝั่งฟลอริดาเพียง 150 กิโลเมตรเท่านั้น เสียงของเคนเนดีดังสะท้านไปทั่วอเมริกา การกระทำนี้คือภัยคุกคามโดยตรงต่อสันติภาพของโลก โลกทั้งใบหยุดหายใจในวินาทีนั้น สองมหาอำนาจที่ถือปุ่มนิวเคลียร์ คือสหรัฐอเมริกาและโซเวียตกำลังจ้องหน้ากัน เพียงคำสั่งเดียว โลกอาจลุกเป็นไฟ เรือรบสหรัฐปิดล้อมคิวบา ขณะที่เรือขนหัวรบนิวเคลียร์ของโซเวียตกำลังแล่นเข้ามาใกล้ เครื่องบินรบบกกองทัพเรือ ทุกหน่วยอยู่ในสภาวะพร้อมรบสูงสุด และในช่วงเวลา 13 วันต่อจากนั้น โลกทั้งใบต่างภาวนาว่า จะไม่มีใครกดปุ่มก่อน สุดท้าย ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล ทั้งสองฝ่ายเลือกถอยคนละก้าว โซเวียตตกลงถอนขีปนาวุธออกจากคิวบา และสหรัฐให้คำมั่นว่าจะไม่บุกคิวบา รวมทั้งถอนขีปนาวุธออกจากตุรกี สงครามนิวเคลียร์ถูกหยุดไว้ก่อนที่มันจะเริ่มต้น และนั่นคือวันที่โลกได้เรียนรู้ว่า ในสงครามนิวเคลียร์ไม่มีผู้ชนะ มีแต่จุดจบของมนุษยชาติ ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ 1 นาทีได้ใน One Minute History เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้